แล้วนะครับ
น้องใช่ค่ะเดี๋ยวไปรำด้วยกัน
ท่านเจ้าภาพรอรับแล้ว
เดี๋ยวรอน้ำเพชรน้ำ
แล้วก
เฮน็
เดินทางไปรำพร้อมด้วยวงสิริภาคอุสมานะครับ
เฮนไปรำด้วยป่ะ เฮนไปรำด้วยป่ะน้องเฮนเฮนอ่ะ เห็นไม่ได้ไปต่อไป อ๋อต่อไปเลยใช่ป่ะอ่าเนาะ ไม่ได้ไปหน้าเรียวขึ้น น่าจะเป็นเพราะทำจมูกแล้วก็แล้วก็ผอมลงด้วยหรือเปล่า เขาให้เราขึ้นรถป่ะ ขึ้นรถใช่ป่ะขึ้นรถไปรำใช่ไหม
เริ่มต่อ
อ๋อรำบ้านเจ้าภาพ
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะให้ผู้พิการทางด้านสายตาร้องเพลงเลยนะครับ
ไปรำบ้านเจ้าภาพค่ะเดี๋ยวเราขึ้นปิกอัพไป
ช่วงนี้ตอนนี้ศิลปินของเราก็กำลัง
เดี๋ยวเราจะขึ้นปิกอัพไปนะคะ
เดินทางไปรำนะครับที่เจ้าภาพ
อยากคุยกับพี่ออสป่ะ
ได้บนเอาไว้นะครับ
เดี๋ยวให้คุย ให้คุยกับพี่ออส
จากช่วงนี้นะครับ
แล้วให้พี่ออสขอบคุณก่อนว่า
ร้องด้วยตำนานปีภาค
ได้รางวัล
ของคุณสมานบุญจันทร์
พี่ออสเขาให้รางวัลฝากให้รางวัลพี่ออสอะ พันหนึ่งร้อยคน ฝากให้รางวัลพี่ออส
พันร้อยบาทเลยเหรอ
ฮะ
พันหนึ่งเหรอ
พันหนึ่งร้อยคนไม่ได้พันหนึ่งร้อยบาท จอง จะขาดทุนซะไง ไปเดี๋ยวไปรำมาจะภาพเฮ้ยเราจะขึ้นปิกอัพ
เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงกันแล้ว
รถคันนี้รถคันนี้ รถคันนี้คือ ที่เราจะขึ้นนะคะ
พาพ่องไปยืนก่อนแล้วก็เดินไปเอาไม้ด้านโน้น
มาส่องให้หน่อยส่องให้หน่อยส่องให้หน่อย
เราไปรถพี่เต้ย
จับจองเป็นของที่นั่งไปเลยนะครับช่วงนี้ลิเกไม่ทำการแสดงครับพี่น้อง ก็หาซื้ออะไรทานกันก่อน
เออ
เดี๋ยวช่วงนี้เราให้ผู้พิการทางด้านสายตานะครับร้องเพลง
เก็บเลย
แล้วแต่พี่น้องทำเมตตาสงสารนะครับ
เก็บเลยงั้นอ่ะอะ
เก็บเลยเก็บเลยลื่น
มากน้อยไม่เป็นไรนะครับห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท
ไม่รถขอเลอะหรือเปล่า ผู้หญิงมีผู้หญิงสี่คนเหรอไอตองนวลเหมยมาใส่
ใจดีหน่อยก็ให้เป็นร้อยได้ครับพี่น้อง
ตองตองนวล
ชุดอ่ะ
ถ้าเป็นแบงค์ห้าร้อยหรือแบงค์พันยอมมีทอนด้วยครับนี่
รู้เนี่ยกำลังแต่งตัวมาแล้ว
ให้เท่าไรบอกเลย
มาแล้วมาแล้ว
นี่นะคะเรามารถอะไรนะเรามารถอะไรพี่เท
ประทุนรถพี่เต้ย
พี่เต้ยค่ะ มีรถ นำเข้าค่ะจาก
<laughs> รถเปิดประทุนค่ะ
หมดนะ
หมดค่ะ
ขอบคุณนะคะอันนี้
ทำมาใหม่ไง
จับดีๆเด้อ
เปล่าพี่เฮนเอามาใส่ให้
อันนี้น้องกิมแล้วก็น้องเนส น้องเนสใช่อ่ะน้องเนส
ไม่ใครสวัสดีหน่อย
อ่า
เอาวันนี้ไม่ได้โทรศัพท์มาอะไร
ไม่ได้มามันไกลอ่ะ บ้านเขาด้วย
ไปบ้านเจ้าภาพนะคะกำลังไปบ้านเจ้าภาพอยู่ ขาดทุนซะแล้วนี่ไง
เขาเขาลำแทนพี่เฮนอ่ะ
ค่ะ ให้คนละสามร้อยอ่ะปิดท้ายสองร้อยมา เกทับ แม่ลูกไม่ได้มาค่ะนี่พี่ออส เท่มากอ่ะ นี่เราก็ บ่อยนะก็ก็บ่อยอยู่เหมือนกันที่ว่าไปรำบ้านเจ้าภาพนะคะ
แต่ส่วนใหญ่จะไม่ไกลขนาด
ลิเกเลย แต่ส่วนมากจะส่วนส่วนมากส่วนมากส่วนมากส่วนใหญ่
ไม่ไม่ต้องพ้องพ้องเสียง
ไม่ต้องพ้องเสียงใช่ไหมอันนี้ป้านุ่น
ป้านุ่นสวัสดีค่ะ
เอ้ยน้องนุ่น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 
เป็นน้องของนุ่นเนตรนะ
เป็นน้องของนุ่นเนตร นุ่นโหนก
นุ่นโน
นุ่นโหนก คนข้างๆพี่ฝ้ายน้องน้องน้องแพทณปภาสวัสดีค่ะ
นุ่น ได้ได้ระวังได้อะไรอย่างเงี้ยได้ของขวัญอ่ะ
นี่ค่ะ
ตอนนี้พี่น้องมาถึงแล้วก็หาที่นั่งกันก่อนนะครับเดี๋ยวได้ชมกันแน่สำหรับคืนนี้กับทีมงาน
ชุดขาวใครน้องนนท์ศิลปินมาใหม่น้องใหม่ใช่นนท์ปะ ใครอะนนท์ปะใช่นนท์ปะ
ของสอนรามน้ำเพชร
อ่ะน้องนนท์ค่ะมาใหม่ศิลปินมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวก็ล่วงอะ จริงนะคะตอนนี้
ตอนนี้ศิลปินคนหนึ่งนะครับก็
ฮาว่ะ โถ
กำลังไปรำนะครับ
ชีวิตนางรำอย่างพวกเรา
อยู่เจ้าภาพ หน้าเวทีตอนนี้ก็ฟังเสียงเพลง
ชีวิตนางรำใครเขาจะแลมา
จากผู้พิการทางด้านสายตาไปก่อนแล้วแต่พี่น้อง
พวงมาลัยให้สาวๆคนละหนึ่งพวง
จะเมตตาสงสารนะครับการทำบุญให้
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทานแล้วแต่กำลังศรัทธา
เออเออ
พร้อมแล้วดีเจเปิดซาวด์เลยครับ
เออ
ขอบคุณนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
ร้านค้า เลาะเลาะตามร้านค้า เลาะตามร้านค้าหุยมีตับด้วยอ่ะ
เออ
หุยไก่ย่างน่ากิน โอ้เราอยากกินไก่ย่างอ่ะเดี๋ยวดิ
ใครจะโอนรางวัลให้เราซื้อไก่ย่างไหมคะ
มีลูกชิ้นด้วยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวรอพี่ๆใจดีก่อนยังยังวันนี้ต้องปิด
เขาบอกว่ามีลูกชิ้นด้วย
วันนี้พี่ๆต้องปิดปิดรางวัลที่ห้าร้อยแม่ฝ้ายรอรับชุดน้องโฟกด้วยนะคะเขาไปส่งให้ที่บ้าน น้องเนทนั่งดีๆน้องเนทนั่งดีๆระวังพ่อออสหล่น มีไม่ใช่นุ่นดำดงค่ะคนละนุ่นกันนี่ดำดูด
ดำโดดดี
ดำดูดดี เอาแบบไอ้ค่ะคำสั่งมาค่ะ ไม่ปิวค่ะถ้าถ้าใส่ผมมาอุ้ยหอยทอดก็น่ากินนะ
ไม่ฝ้าย
ฮะ
หลายอย่างแล้วเราอะ ตื่นเต้นทุกอัน
หัวหัวเนทหัว มีล่มเจอล่ม <laughs> น่า น่า ห้าร้อยนะพี่ฝ้ายเดี๋ยวแอมโอนให้เดี๋ยวทักแชทส่วนตัวขอบคุณนะ โอ้น้องแอม ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรลูกเก็บไว้ก็ได้ พี่แซวเล่นแต่ได้ก็ดี
เล่นนะ
<laughs>
โอ๊ยตายแล้ว
อ่าอันนี้อ่ะ ได้ค่ะไปค่ะ ไป เรานั่งดีๆไปเรื่อยๆชีวิต
จริงๆอะเราไปนั่งข้างในได้
ก็ไม่ได้มา อันนี้เป็นปิกอัพอะค่ะมันเป็นปิกอัพแล้วนั่งท้าย ทำไมเราไม่นั่งข้างหน้ากันเหตุผลที่ไม่นั่งข้างหน้าเพราะว่าหัวมันสูงเป็นคนหัวสูงซะแล้วอะ
แต่พี่นุ่นนั่งได้นะ
เป็นคนหัวสูงซะแล้วอะ
แม่สูงร้อยเจ็ดสิบ
ที่หมายถึงเป็นน้องของนุ่นดำดงอ๋อน้องของนุ่นดำดง โอ้ย ร้อนมากเลยวะ
อีตอนออกอีตอนเข้ามันไม่ได้ง่าย
ฮะ เหมาทุกร้านใช่ ไม่ได้พกตังมาเดี๋ยวขากลับก็ได้เผื่อ ไอ้นี่ เออเออฮะ น่าสงสารเนี่ยตอนนี้ร้อนเนี่ยอยากอยากถอดแมสมากเลยอะร้อน เฮ้ยหนูกินไม่น่ากินกาแฟเลยว่ะ
คิดดูดิแล้วพี่เป็นคนขี้ร้อนเหงื่อเยอะอะ แล้วขนาดคนไม่ขี้ร้อนอะ
อันนี้พี่เทย่า
ขนาดคนไม่ขี้ร้อนยังเหงื่อเยอะเลยอ่ะขนาดนั้น
มีมีมีแต่คนอายุเยอะๆมารับ
ขนาดไปเอาขนาดไปได้เท่าไหร่
กินทุกร้านเลยออสว่าไงพี่ออสขอรู้นิสัยหนูถ้าหนูว่าหิวอ่ะ
อายุอ่ะ
เขาจะต้องเงียบเลยเพราะว่า หนูจะสั่งเยอะมาก
ไม่รู้จะที่รู้แค่สอง
ชอบฝ้ายร้องเพลงกับดอกดินเมื่อคืนนี้อุ๊ยอุ๊ยอ่ะเดี๋ยวคืนนี้ได้ฟังอีก
ถ้าเกิดว่าเนี่ยสามคนเนี่ยน่าจะร้อยกว่า
คิดถึงจังเลยไม่เจอมาเร็ว
ร้อยกว่า
นี่แหละใช่ใช่ พี่ต้องรู้เลยว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆน้องแบงค์ไม่ได้มาค่ะ
สิบแปดสามสิบเก้า
แล้วพี่นุ่นก็พอๆพี่ออ
ค่ะเนี่ยแหละ
ปีเดียวกัน
ปีเดียวกันเนี่ยรุ่น
เนี่ยแกชีวิตลิเก อุ๊ย
หน้าเด็กกว่า
แก่อะ
ใคร
เนาะหน้าเด็ก
รุ่นเดียวกับพี่เท
หน้าใครเด็กกว่า
พี่เราบอกว่า ใช่เด็ก
เนาะหน้า
หมายถึงตัวเขาอะเหรอ
ปัดแมลงใช่ค่ะ แมลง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 
ตรงไหน
ว้าย
ว้าย
เออแต่มันก็เรื่องจริงนะ
ทานกาแฟแล้วปวดหัวต้องดื่มนะคะสวยหล่อทั้งคันเลยพี่แม่ขอบคุณค่ะ
ไอไอเทไอเท
โอ้
น่าจะอายุน้อยกว่าท้องหนึ่งเลยเก้าเดือนนะ
ค่ะใคร
เท
พี่เทเหรอ
เทอายุน้อยกว่าพี่เก้าเดือนถึงไหม
แม่เทย่าสวย
พี่นุ่นเกิดมีนา
เดือนอะไรอ่ะมีนา เกิดธันวา
ใกล้มากเลยใช่ไหมไม่ใกล้ค่ะไกลค่ะเรา บ้านเราไปบ้านเจ้าภาพก็เลยต้องนั่งรถมา
แปดเดือนประมาณแปด
แล้วก็ พี่เทย่าอาบน้ำมาเหรอคะ
ใช่ค่ะ ขอสบู่
ทำไมไม่
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตอยู่ชัยนาทเหรอโอ๊ตโอ๊ตชัยนาทโอ๊ตชัยนาท
ด้วยค่ะ
ทำไมต้องใช้เสียงสอง
ขอสบู่หน่อยค่ะขอเย็นมาก
ทำไมต้องใช้
ทำไมต้องใช้เสียงสอง
อุ๊ยดูเขาถามดิ ในนี้ใครอายุมากสุดคะ
ว่า
ทำไมก่อน เต้ย
ลุงเต้ย
เต้ย
เดี๋ยวเรา
ลุงเต้ยค่ะ
เออไม่ต้องอยากรู้
ลุงเต้ยเอง ให้ดูทาง
ใกล้ไหมเนี่ย
ดูดิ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  คิดถึงน้องอินดี้จ้าเสียงดังอีกนิดพอก่อนค่ะ save ไป save ไป safe zone safe zone โอ้ยมืดมากเลย
ที่เราเดินมาลำก็ได้นะจริงๆแล้ว
มืดมาก
มันไม่ไกลเท่าไหร่นี่โอ้โห
ไปไปตามทุ่งนาเลย
พี่เทนะ
มันก็จะมืดหน่อย โอ้ยขนตาปี
กาวดีเปล่า
ดีไม่ใส่ผมมา ดูขนตาเดไปก่อนจ้า
นี่นะคะใส่ไม่ได้เลยใส่ต้องใช้กาวตาช้างไอ้เหี้ยกาว
พี่ออสยังอยู่ไหมอยู่ค่ะยังอยู่อ่ะ โอ้ยท้องนา โอ้ย
เนี่ยแล้วหนูทำผมมาเรียบ
ไม่รู้จะระวังอะไร
เดี๋ยวพี่โอนให้สามร้อย
เรียบด้วย
เลี้ยงน้ำคนละแก้วคน เดี๋ยวพี่โอนให้สามร้อยเลี้ยงน้ำคนละแก้วคนที่มาลำค่ะขอบคุณค่ะ
เอ๊
กี่คนอ่ะ
เก้าคนพอป่ะ
เก้าคน เก้าสองสิบพอ
พอพอ พอพอ
พอพอพอขอบคุณนะคะพี่พี่ทันอะไรนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปักหมุดยังอ่ะปักหมุดยัง
ปักหมุดแล้วพี่ธัญเก้า
อ๋อ
ดูแล้วสงสารแหละ
แต่ก็
ครับดี
น่าสงสาร จับจับกันดีๆนี่นะโอ๊ยขนตาเราเด สงสารจังเลยกว่าจะได้เงินใช่ค่ะรางวัลต้องเข้าแล้ว
โอ้โหไอ้สัตว์เนี่ย
รางวัลเราต้องเข้าแล้วนางรำ
เหงื่อมาหยดติด
โอ๊ย
ไฟล่ะลมก็พัดนะแล้วมันหยดใส่หน้า
โอ๊ย
พอไปถึงที่นู่นบอกว่า
โอ๊ย อะไรนะ
ระวังพอไปถึงที่นู่นพอรำเสร็จบอก
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อะไรก็ได้ขอให้สัญญาณมีเราจะได้ไลฟ์สดอ่ะ
เสียใจละ
ได้แฟนที่วันนี้
วันนี้เราวันนี้เป็นคนเป็นวันที่ไลฟ์สดคนเยอะมากเลยอ่ะพันสามร้อยคนอ่ะ
ครับ เหรอ
เออตอนนี้พันสามร้อยคน
มาดูพี่เทเลยเออ
น่าจะเป็นพี่เทแน่เลยมาดู
ใช่
วันนี้ได้พูดเปล่า และหนูถามและตอบนะเดี๋ยวจะได้จะได้ให้พูดเมื่อวานเนี้ย
ไม่ได้มัน
ที่จริงหนูไม่ได้ถามด้วยนะเมื่อวานหนูถามนะว่าจะไปด้วยหรือเปล่า ไปเพคะ
พี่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 เบนล่ะพี่เบนกับพี่
ไม่ว่า
เออเออ กลอง
สู้ชีวิตมากอ่ะพี่กรพันธ์ก็มาจ้า
ไปแล้วแหมเธอบอกกันมากเลย ก็รอ
อุ้ยทำไมมันไกลจังวะ
ก็บอกเลยว่าเดินมา
ขนตายังอยู่ค่ะ
เขาถ่ายรูปไปอยู่เขาบอกเขาต้องส่งให้ใครบอกส่งให้ต่อ
ขนตาหนูยังอยู่
นี่ให้หนูก็มี
ไกลอ่ะ
ส่งมาก็นั่นแหละรูปนั้นแหละนะโอ้ย
ไม่ใช่ไก่ยังวะ
เออ
เล่นน่ะเล่นแสวงหาลำในตัวเมืองนะ
ไกลอ่ะ
ขาเลย
ก็พี่เราก็นั่งล่างเด็เน้นนั่งล่างเด็
โอ๊ยเจ็บหัวว่ะ
เริ่มปวดขากันแล้วศิลปินนะไกลตอนแรกก็นั่งบนกระบะเลย
เออเก่งตัว
ยังกลัวกลัวเรื่อง
เขาจะนั่งข้างบนเพื่อสร้างตำนาน
ใครเลยนะ มันจะบ้านใกล้บ้านมาใกล้ๆวัดนะคะ
สร้างตำนานอุ๊ยอันนี้พี่สาวเขาขอโทษลืมไป เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ขึ้นรถไปลำไม่ค่ะอ่า
จะสร้างตำนาน เอ๊ะทำไมบัวขาวของโบหาย
หลายครั้งแล้วค่ะแต่ก็ไม่บ่อยถึงแล้ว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  ถึงมาเจ้าภาพ
เห็นไฟ
ดูอ๋อ
บ้านเขายังอุ้ยไฟไฟตั้งอีกไกลไม่ใช่หรอ
อ้าวเหรออ่ะยังไม่ถึงเหรอ
เห็นไหมเนี่ยไฟทางเนี่ย
อ้าวหนูคิดว่าเลี้ยวเข้าบ้านนี้ยังยังไม่ถึงไปอีก
ไหนเดินอ่ะ
อันนี้ อันนี้ประมาณสองกิโลแล้วล่ะ
เห็นไหมน่ะไฟยัง
สองได้ยังถึงยังสองยัง
น่าจะได้
สองกิโลผ่านไปแล้วล่ะน่าจะสอง
ข้างหน้าแต่ที่เราไม่ได้อยู่บอกทางคูค่ะ
โอ้ย
ไม่ถูกค่ะ
ขับช้าๆหน่อยขับช้าค่ะช้าแล้วช้าแล้วค่ะ แต่เสียงรถดัง
เดินมาลำหรือบิณฑบาต
ฮะ เดี๋ยวลำเสร็จก็ต้องนั่งรถกลับอีกใช่แล้ว
อย่าเดินพี่นุ่นเดิน ไม่น่าจะเดินกลับ
คำพี่นุ้ยร้องแก ชุดเหลืองใช่น้องเนทไหมคะใช่ค่ะ
ใช่เปิดแผนมีสองคนนะคะมีน้องออสกับน้องเนท
เปิดแฟลชวะ จะแสบตาป่ะเปิดแฟลชดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะแสบตากันไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยว ปัดหลับนิดนึงนะอย่าเพิ่งมองนะ
ตายนะ
ให้เป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ขอบคุณนะคะอันนี้น้องน้องน้องกิม
แรงด้วยตองมันถูกใจแหละ
นะคะ
เอ๊ะพี่เห็น
เน เนทเก่งสุดๆแล้วอ่ะ
พี่เห็นทำไมส่งมงกุฎให้หนูแล้ว แล้วหนูต้องมาแบบนี้ใช่ไหม
สุดยอดไหมล่ะ เดี๋ยวพี่ออสพี่ออสนะไม่ตกแล้วล่ะแต่เนทอะแต่เนทอะ
เขาจะสร้างตำนาน
สร้างตำนานใช่ไหม แต่เนทอะ
มาก็มืด
โอ้มีแต่ทุ่งนาว่ะอุ้ย
จะไม่ลืม
อุ้ยตกหลุม
แต่ลำกูว่าขนตากูหายไปข้างก่อนแล้ว
เจ้า
จริง
เจ้าภาพต้องคนละพันแล้วล่ะ
ไอ้
ตัวขนตาหลุด
แคนต้องลงมาอีกเพื่อ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
บังไอ้ไม่ใช่เพื่อหลบไอ้
หนูเนี่ยหลบ
ตอนเนี้ย
หนูหลบอะไรรู้ป่ะขนตาไม่ให้ขนตามันปลิวเดี๋ยวมันจะหลุด
เหมือนกันไอ้ก็ โดยเฉพาะขนตาล่างเราอะ
เออขนตาล่างหนูจะอยู่เปล่า ขนตาล่างอ่ะ
นี่วันนี้พี่ก็เขียนตามเราเนี่ย
หนูก็
พี่ยังไม่สามารถติดขนตาล่างเหมือนฝ้ายได้เลย
<laughs>
แม่แพรวันนี้พี่ลองแล้วนะ
ขนตาล่างหนูจะหลุดหรือเปล่า
หนูไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะหนูคนเหงื่อเยอะ
ชอบพี่เทยาเล่นขำมากเล่นคู่เล่นคู่กับน้องเบล
อ๋อไม่ได้
ค่ะ
ขนตาจะหลุดไหมก็เดี๋ยวมาลุ้นเอาเพราะว่า
วันนี้เขียนเขียนตามน้องฝ้ายแล้ว
พี่โอนเข้าบัญชีน้องฝ้ายแล้วนะคะห้าร้อยกลัวไม่พอขอบคุณค่ะ กินอะไรกันบ้างเนี่ยห้าร้อยเนี่ย
ค่าน้ำกินอะไรกันดีนะ
เอาปีพาดด้วยป่ะให้ปีพาดด้วยไหม
กินอะไรกันดีนะเรา
ฮะเอาพี่ฮะ ปีพาดด้วยไหม อ่ะปีพาดด้วยอ่ะพี่อ้อยบอกปีพาดด้วยเลี้ยงทุกคนที่มาแล้วกัน ปีพาดกี่คนไม่รู้อะ ของเราก็เก้าคนแล้วลุงเต้ยขับรถคนหนึ่ง แล้วก็
เด็กน้อยปูเสือ
แล้วก็ใครนะ
ดูไงมาติด
โลตัส
ติดบิ๊กซีเปล่า
ไอ้บิ๊กซีขอโทษ แม่
ติดไหม
คันนั้นน่าจะห้าหกเจ็ดเจ็ดคน
อ่า เอาให้พออ่ะ <laughs> เอาให้พอห้าร้อยอ่ะ
อะไรเงี้ย
พอ
แปดร้อยเมตร
เพราะว่าก็ปีพาดก็แบกของกันขึ้นมาแต่ว่าอยู่รถอีกคันหนึ่งค่ะพี่ ไปด้วยกันกินด้วยกัน เฮ้ยนี่เขาปลูกต้นอะไรอ่ะมัน
เขาไปแก้บนไกลเนาะ
โอ้นี่ท้องนาหนูจะให้ดูยังไงดีอ่ะ
ไก
โอ้ยไม่พี่มองไม่เห็น
บอกแล้วว่าเดินมาก็ได้
เออถ้าเชื่อไอ้ฟ้าก็สบายไปแล้ว
เออวันนี้ถึงแล้วเนี่ย
มีใครมาลำบ้าง
รถมันช้า
โหนี่แล้วน้ำเพชรจะมาตอนแรกอ่ะ
น้ำเพชรพอรู้ว่านอกสถานที่ส่งมงเลยจ้ะ
อันนี้กลับมา
มอบตำแหน่งให้กับ
กลับมาลำที่กรุงเทพ
น้องตอง
ยังจ้าเราอยากให้ดูทางจังเลยอ่ะโอ้ยปิดแฟลชก่อนอุ้ย เนี่ยโอ้ย
โหยังไม่เห็นพี่พี่พี่ฝ้ายดูทางนี่ว่า
สุด เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วส่องอยู่ส่องอยู่
โหดูหลุมเบลเลอร์เลย ยังไม่เห็นปลายทาง อันนี้ลง
อ่ะโอ้ย
เนี่ยเขาน่าจะให้ลำที่ร้อยเกแล้ว
จุดทูบเหรอ
ดูบอ
รองเท้าล่วงเหรอบอกดิบอกดิ
เฮ้ยลูกได้
จัดการรองเท้าลิเกล่วง
ใจเย็นๆลูก
ไกลป่ะไกลป่ะ
หายน้องเหมือนจะร้องไห้น้องบอกรองเท้าไปแล้ว
รองเท้าแป๊บนึงละรองเท้าล่วง
ไปหาดิไปเถอะ
ตรงหลอดไฟ
เดินไปเดินไป
ไอ้กินไปเป็นเพื่อนนี้
กูไม่รีบแล้วล่ะไป
ไอ้ละกิม
<laughs> ไม่รีบแล้วล่ะ
มันคิดว่ามันอ๋อ
รองเท้าลิเกร่วงไปแล้วรองเท้าไอ้กิม
ครับ
อ๋อรองเท้าไอ้กิม รองเท้าใคร
รองเท้ามึงแต่มึงไม่ไปเอาเองกูงง
ไม่ใช่รองเท้าไอ้น้องคนนี้ไอ้กิมมันยืมมา
อ่ะแล้วมึงใส่ล่วงแล้วมึงไม่วิ่งไปเก็บไอ้เกม
มึงยืมรองเท้าเขามา
เอาขาขึ้นเถอะ
เอาลูกเอาไปได้
เอาขาขึ้นเถอะ
ไปได้ลูกได้
อ่ะไปต่อ
มึงนี่ มึงนั่งนิ่งมากเลยนะไอ้เกม
โอ้ชีวิต
เล่นเป็นโจ๊กลิเกเลยมึง รองเท้าไปแล้
ตอนนี้มองไม่เห็นลิเกกันแล้วค่ะทุกคนดูให้หนูดูหนูจะให้ดูทางดีกว่า เราจะลุ้นว่า
โอ๊ยโคตรสร้างตำนานเลย
พี่อ พี่อบอกไม่รีบแล้วกูไม่รีบแล้วล่ะ
วันลิเกเล่นออกเล่นกันไปก่อนเลย
หารองเท้า
บอกเปิดเพลงรำโชว์กันไปก่อนเลย
นี่ เห็นบ่อปลาปลาบ่อปลาแล้วนึกถึงที่ลำแก้บนรอบรอบบ่อปลาสลิดอะ
บางบอก
ลำกลางวันอะ
บอกบางบอก
ลำให้กุ้งดูให้ปลา
ใช่ลำแก้บนรอบบ่อปลาสลิด อืม
เขามีเจ้าที่
เจ้าที่ใช่ใช่ศาลตายาย
นี่เดี๋ยวถึงแล้วมั้งเนี่ย
ลำแก้บน น่าจะถึงแล้วมั้งเนี่ยจะถึงยังเนี่ย
ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
ถึงแล้ว
หน่อยนึง
เวียนหัวมากเลย
นู่นในนู้นเลย จริงๆเอามันอ๋อเขาบอกว่า
เดี๋ยวเราก็ต้องกลับเดี๋ยวเราก็กลับกันอีก
จริงๆไม่ต้องดึงสูงใหญ่ก็ได้นะ
บอลไปรับบอลไม่ได้มาค่ะ
ที่ตรงนี้ก็กว้างนะเขาน่าจะมาเล่น
แม่เล็กแม่เล็กแม่เล็กขำดิ ชุดเปิดหมดแล้วอ่ะว่ากันไป
เดี๋ยวถ้าลงไปหัวแดงเลย
เอ๊ะทำไมกลับมาถึงโรงลิเก
ดิน
ผมเป็นสีแดงอะ
ดินแดง แดงขนาดนี้หัวลุย
โทรไปบอกสิไม่ต้องลำโชว์แล้ว เรื่องนี้เลิกตีสอง สนุกกว่าดูลิเก ไหนอะยังไม่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วค่ะ จัดงานไกลบ้านเนาะใช่ค่ะ
เออ ใครมีโทรศัพท์บ้างอ่ะ
พี่ไป
เขาเขาแก้บน
อะไร
ไม่ใช่โทรเดี๋ยวโทรบอกว่าให้ผม
รับโชว์เลย
โทรไปเลย
เออลำโชว์ไปเลย
อืม
ปีพาดอยู่อ๋อเขาเปิดเพลง
เปิดเพลง
มีมีแล้วนี่ลุงเต้ยอ่ะลุงเต้ยมี
เนี่ยตรงนี้ก็ตั้งได้นะเวที
มีบ้านเจ้าภาพค่ะ
เขาไปแก้บนที่วัด
แต่หนูไม่รู้จะมีใครถือโทรศัพท์ให้หนูไหมถึงแล้วถึงบ้านเจ้าภาพแล้วค่ะ
ที่ว่าง
เขาไปแก้บนที่วัด
อ๋อไปบนที่วัด
เอ๊ะที่ตรงนี้
แต่ที่จริงจัดจัด
เคยมาเล่นใช่ไหมเห็นเขาบอกว่ามาเล่นที่นี่
จัดที่บ้านก็ได้นะ ลำเสร็จก็ขับรถไปเก็บของ
เฮ้ย นึกว่ามันจะถอย
ใช่ใช่ใช่เคยมาเล่น
แล้ว
บอกปีที่แล้วเล่นที่บ้าน
เลยหนูว่าเลยอ่ะเลยสองกิโลใช่จำได้ลำบ่อปลาสลิด
มามา
หนูว่าน่าจะเลยอ่ะ น่าจะเลย
มีพวกแบบว่ามามีแบบว่าแดนเซอร์แบบ
น่าจะเลยอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ยเดี๋ยว หนูจะบอกว่าหนู